และตอนนี้ก็ถึงเวลากลับเข้าสู่การแข่งขัน Rap Survival ของผู้เข้าแข่งขันอีกครั้ง ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านรอบ Battle มาได้ 30 คน จะมีสิทธิ์ถูก PD ทั้ง 4 ทีม เลือกเข้าทีมเพียงแค่ 16 คนเท่านั้น
ก่อนจะสิ้นแสงตะวันของวันนี้ เราจะได้รู้ครับว่าผู้แข่งขันคนไหนจะได้อยู่กับ PD ทีมไหน องค์ประกอบก็คือ PD 1 ทีม จะมีผู้แข่งขัน 4 คน หลังจากที่ PD ทำการแสดงบนเวทีเรียบร้อยแล้ว ผู้แข่งขันทั้ง 30 คนได้โหวตจัดอันดับ PD ที่ตัวเองชอบเรียบร้อยแล้ว
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing that cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound. F***ing my post the same now. I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. F***ing my post the same now. They be lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Had to get my point across.
ทีมที่ได้รับการโหวตจากผู้แข่งขันทั้ง 30 คนเป็นอันดับที่ 1 PXP
PXP ได้คะแนนโหวตสูงสุดตามด้วย Trap Trap Steel Fly และ C2
PD ทั้ง 4 ทีมจะทำการเลือกลูกทีม โควต้าทีมละ 4 คนเท่านั้น นั่นแปลว่า 4 ทีม เรามีโควต้ามีตั๋วแค่ 16 ใบเพื่อไปต่อ วันนี้จะมีคนตายตรงนี้ 14 คนโดยไม่ได้แรปเลยแม้แต่พยางค์เดียว เมื่อ PD ประกาศ AKA ของใคร แสดงตัวด้านหน้า แล้วปฏิเสธหรือตอบรับคำเชิญ การปฏิเสธอาจจะหมายถึงการเสียโอกาสเดียวในชีวิต แต่การตอบรับคำเชิญแบบมั่วๆ ก็อาจจะเป็นการปิดทางชนะ เพราะว่ารายการนี้มีผู้ชนะแค่หนึ่งคนเท่านั้น ขอให้ผู้แข่งขันทุกคนโชคดีเราจะเริ่มต้นจาก PXP คุณเลือกใคร
หนักใจมากนะครับ คนแรก
โอ้โห เอาไงป๊อป
ก็คนแรกที่ทีมของเราจะเลือกนะครับ กายจีจีครับ ผมชอบสไตล์เขาครับ ผมมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขา ผมเป็นคนมอบสร้อยให้เขาตั้งแต่รอบแรก เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าแนวเขามันจะเหมาะกับทีมผมหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าคือถ้าเขาไปตรงสายที่เขาอยากจะไปจริง ๆ มันอาจจะ ดูไม่ได้ตื่นเต้นอะไร แต่ว่าถ้าเขาอยากได้โชว์อะไรที่มันใหม่ หรือว่าอะไรที่มันใหม่ท้าทายกับเขา เรียนเชิญให้มาอยู่กับ PXP ครับ เพราะคุณเห็นแล้วว่าเราโชว์ไปรอบเมื่อกี้เป็นยังไง
เราจะมาฟังการตัดสินใจของกายจีจีคุณคิดยังไงคำเชิญนี้ครับ
ผมขอไม่เลือกครับ
คุณปฏิเสธคำเชิญของ PXP ครับ
ผมเลือกไปแล้วครับอีกทีมหนึ่ง
คุณปฏิเสธคำเชิญของทีมโหวตอันดับหนึ่ง
น้องเขาปฏิเสธ ซึ่งความรู้สึกผมดีเหมือนกันที่โดนปฏิเสธ เราไม่คิดว่า วันนี้เราจะมา fail ผมไม่ได้ยินคำว่า fail กับตัวเองมาหลายปีแล้ว เพิ่งมาโดนวันนี้รู้สึกว่าโอเค มันก็เป็นภูมิที่แบบเป็นอีก feel หนึ่งที่เรามาเป็น PD เว้ย
และทีมในใจของคุณคืออะไรครับ
Trap Trap ครับ
Trap Trap นะครับ ขอให้ Trap Trap เลือกคุณครับ ผู้แข่งขันคนแรก PD ก็อกหักซะแล้ว นั่นหมายความว่าตำแหน่ง 1 2 3 4 ที่โหวตกันนี่มันไม่มีความหมาย ไปกันต่อที่การตัดสินใจของ Trap Trap ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มึงจะจูบกันป่ะนะ <laughs> เกือบจูบกันแล้วนะ
นาทีนี้บอกเลยว่า Trap Trap คิดหนัก
ผมรู้นะว่าพวกคุณจะเลือกใครอ่ะ
เอาแบบ international นะ
แป๊บนึงนะครับพี่ขอแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
เรื่องเลือกอะไรไหม
ได้ครับ
ขอบคุณครับพี่
เรียวมาเลยปรึกษากันจ่าๆแบบนี้แหละ
กายจีจีครับ
Let's go
กายจีจีต้อนรับเข้าสู่ Trap Trap ครับ
Plot twist baby
เอาละ
ก็ตกลงเป็นของเรา
ไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่ต้องพูดเยอะ แย่งกันอะง่ายๆว่า ใครได้ก่อนนี่แย่งกันอะ
ใช่ อะไรจะเป็นของเราก็เป็นของเรา
ที่แย่งกันอะ
เราจะไปต่อที่การตัดสินใจของซิลไฟ
เคสเหล็กครับ
k.aglet ปรากฏตัวครับ ก่อนที่ k.aglet จะตัดสินใจนะฮะซิลไฟคุณเห็นแล้วว่า PXP เพื่อนบ้านคุณเพิ่งอกหักเลย คุณเลือกเขาไม่มีหลักประกันว่าเขาจะเลือกคุณ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซิลไฟทำไมเขาควรอยู่ทีมคุณ
ชอบสไตล์เขาแล้วก็ lyrics เขานี่ เป็น old school ด้วยแล้วก็ new school ได้ แล้วก็ถ้าสมมติมาอยู่ทีมเราเนี่ยแน่นอนว่าจริง ๆ แล้วเราก็ทำได้ทุกแนวเหมือนกัน เอาตรงแล้วนะ ตัดสินใจให้ดีๆแล้วกัน
มึงชวนได้ดุดันมากอี
ผมว่าแล้วว่าพี่ต้องเลือกอ่ะ
เอาละเพราะนั้น k.aglet คุณคิดยังไงกับคำเชิญนี้ครับ
ผม ขออนุญาต ปฏิเสธนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบอกเลยว่าเกมนี้ไม่มีปิดบังกันทุกคนต้องเปิดหน้าเล่น ทุกคนต้องเปิดหน้าเล่น k.aglet บอกมาคุณอยากอยู่กับใคร
C2 ครับ
เอาละครับขอบคุณ k.aglet ครับประจำที่ครับกลับครับกลับครับ
ผมอะแล้วก็เฟรดดี้เนี่ยชอบสไตล์เขามากและอยากจะมาให้เขามาอยู่ในทีมเราแต่เรามีเดาอยู่แล้วว่าเขาจะไม่มาอยู่กับเรา
ทีนี้เราจะมาดูการตัดสินใจของ C2 คุณเลือกใคร
Yo เค้กเลย come on let's get it
มาเลยเพื่อน ต้อนรับเค้กเลยเข้าสู่ C2 เอาแล้ว
โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้ว
ใช่เขาแบบพยายามใช้โคผม K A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  เราโอเคที่ได้ KA มาเราโอเคแล้ว KA ก็เป็นคนแรกของเราจริงๆ
KA โอเค
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเขาถามยังเอ้ยอันนี้รู้จักกันป่ะเนี่ยรู้จักกันใช่ไหม
ใช่ครับรู้จัก
เอาจริงๆคือผมกับเขาเริ่มแรปมาใน gen เดียวกันด้วยครับผม
โอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจ
Trap Trap กับ C2 ได้สมาชิกอย่างละหนึ่งและที่สำคัญก็คือว่าได้อย่างใจ ทั้ง PD และผู้แข่งขันเลยนะฮะโอ้โหในขณะที่ PXP นะฮะสิทธิ์อันดับหนึ่งอกหัก แล้วก็ซิลไฟก็ยังไม่ได้ลูกทีมเราจะมาถึงรอบที่2การตัดสินใจกลับไปที่ PXP อีกครั้งคุณเลือกใคร
ผมขอเลือก Triple S ครับผม
มาเลยครับปรากฏตัวครับ
เขามีหลายสไตล์มากครับเพราะว่ารอบที่เขาเป็น Ring of Fire เขาก็แรป beat ที่เป็น grime
ใช่
แล้วก็ old school ก็ได้ที่สำคัญเขาเป็นคนบ้านเดียวกับผมด้วย
โอ้
ผมขออนุญาตนะครับ โอเคครับอยู่ทีมนี้ครับผม
เอาแล้วเข้าสู่ PXP Trap Trap คุณเลือกใคร
เอา Sugar Bubble ครับ
Sugar Bubble ปรากฏตัวครับ
Performance เขาดีครับผมชอบความมั่นใจเขาหลายๆอย่าง
และ Sugar Bubble คุณคิดยังไงกับคำเชิญนี้ครับ
พี่เลซี่คะ ขอโทษด้วยนะพี่ บ๊ายบาย
ต้อนรับเข้าสู่ Trap Trap ครับ โอ้โห เอาแล้วตอนนี้ Trap Trap ได้ผู้แข่งขัน 2 คนแล้วครับ เราจะไปกันต่อที่การตัดสินใจของ Stillfly คุณเลือกใคร
Flow Man the Fat Boy ครับ
Flow Man the Fat Boy ปรากฏตัวครับ
ผมชอบสไตล์เขานะ Remind me of J-Rock เด็กด้วย ไฟแรงด้วย
ยินดีครับ Back to the old school
โอเคครับ ต้อนรับเข้าสู่ Stillfly ครับ
C2 ขอเลือกเซนหยาบครับผม ผมชอบความมี flow R&B ใน flow ของเขา แล้วก็ผมเป็น FC เขาด้วย ผมติดตามผลงานเขาหลายเพลงมากครับ ผมชอบเขามาก ผมคิดว่าถ้าเขามาอยู่กับผมเนี่ย น่าจะแบบพุ่งทะยานขึ้นฟ้าแน่นอนครับ
ผมยินดีมากๆครับ พี่เบนพี่ท็อป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ C2 ครับ
คือผมชอบตอนที่เขา perform มาเนี่ยเขาดูมีดนตรีสดมีอะไรแบบเข้า type ผมเลย ใช่เขาเลยชอบมากตรงสเปค
กลับไปที่ PXP คุณเลือกใคร
Ring of King ครับ ผมชอบการ performance ของเขาครับ ผมชอบหลาย ๆ อย่างในตัวเขา ผมคิดว่าเขาน่าจะเหมาะกับทีมผมที่สุดครับ
ดีใจนะครับผม แต่ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ
เชิญครับ
ขอโทษพี่เดย์ด้วยนะครับผม ขอโทษ fiixd ด้วยนะครับผม Yes sir PXP ครับ
เอาละครับ ต้อนรับ Ring of King เข้าสู่ PXP ครับ แล้วเราจะไปฟังการตัดสินใจของ Trap Trap ต่อ คุณเลือกใคร
ไอ้สไปยังไงอ่ะ
เพราะว่าเขาร้องเพลงเพราะมากครับ แล้วก็เหมาะที่จะมาลองเป็นสาย trap ดูนิดหน่อยครับ ผสมกับสายที่เขามีอยู่ครับ
ความตั้งใจเขาแววตาเขาผมชอบ energy เขามีไฟ แต่ผมไม่รู้ว่าสไปจะยังไง Let's go.
ถ้าไม่ได้สร้อยพี่ฟิกในวันนั้นก็ไม่เห็นลามเฟี้ยวๆในวันนี้ครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Trap Trap ครับ
คมจัด
แพนด้าบอยครับ
Panda Boys ทำไม Panda Boy สมควรอยู่กับ Stillfly
จากหลาย ๆ อย่างเขามี power เขามีเสียงที่ดี แล้วเขาก็ร้องเพลงได้ด้วย ร้องโอเปร่าก็ได้
ร้องแจ๊สก็ได้ครับ
นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ
แม้ตอนเนี้ยตัวกูยัง still อยู่บนดินนะแต่หัวใจกูพร้อมจะบิน like a flyer เว้ย
ต้อนรับเข้าสู่ Stillfly
ผมขอเลือก Your World ครับผม จากสไตล์ของเขาเขาเหมาะที่จะอยู่กับเรามากเลยครับผม
Yes sir.
ตกลงครับผม
ต้อนรับเข้าสู่ C2 ครับ
วาจาเวจี
เวจีปรากฏตัวครับ
ผมชอบในอุดมการณ์เขาแล้วก็ชอบทุกอย่างที่เป็นตัวเขา ซึ่งผมก็เป็นเพื่อนเขาอันนี้พูดกันตรง
ๆอันนี้ปอนนี่ส่วนตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อย่าลืมนะครับ PXP นั่นเป็นสิ่งที่คุณคิดฝ่ายเดียว ต้องฟังการตัดสินใจของเวจีด้วยคุณคิดไงคำเชิญนี้ครับ
งั้นก็ลุยเด็กเพื่อน
ต้อนรับเข้าสู่ PXP
และบ้านนอกและบ้านนอกฟรีสไตล์ภาษาเด็กบ้านนอกอย่าคิดว่าเจ๋งที่ยังไม่มองรอบๆ
Trap Trap คุณเลือกใคร
เรบีมครับ ผมจำ hook ที่เขาร้องได้ที่บอกว่าฮุบปากเพชรเพชรเพชรเนี่ยชอบครับ
ถ้าไม่อยู่แท็บผมก็ไม่รู้จะอยู่ทีมไหนแล้วครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Trap Trap ครับและ Trap Trap เป็นทีมแรกครับตอนนี้ผู้แข่งขันครบทั้ง4ทีมแล้วนะครับปรบมือกับ Trap Trap ด้วยครับ
ไอซ์เอชครับ
ไอซ์เอชปรากฏตัวครับ
ผมเคยเขียนว่านักรบจริงไม่ต้องบอกมึงลองจับหอกกูมึงก็รู้ rhyme กูหลอนเหมือนกลอนสุนทรภู่คนเดียวที่ใช้คำนี้ก็คือ Ice Age เขาโดนผมมากกับการใช้ภาษาไทยที่ชัดถ้อยชัดคำและเขาเป็นสไตล์ที่ผมเคยเห็นตัวผมในเขาอะครับผมประมาณนี้
ความจริงผมก็มีทีมในใจอยู่แล้วด้วยแล้วก็พอดูโชว์เมื่อกี้ก็รู้สึกว่าโอเคก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับได้ตกลงอะไรกับเขาบางอย่างไปแล้วใน แรกๆเลยเทปแรกๆเลยนะก็เป็นลูกผู้ชายต้องตามนั้น
ผมพร้อมจะบินมานานแล้วฮะ
ต้อนรับเข้าสู่ซิลไฟ
ทีมผมขอเลือก MPL ครับผม
MPL ปรากฏตัวครับ
ชอบสไตล์การแรปของเขามากครับมีเนื้อเรื่อง story เยอะมาก
ใช่ผมชอบวิธีเล่าเรื่องครับ
lazyloxy ก็เป็นคนที่เล่าเรื่องได้ดีอีกหนึ่งคนเหมือนกันคิดว่าพวกผมสองคนน่าจะสามารถทำให้เขาแบบไปต่อได้อีกขั้นหนึ่งแน่นอนครับ
ขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับจริงๆแล้วตั้งแต่ที่ผมตัดสินใจมาแข่งในซีซั่นนี้ผม ไม่ได้คิดว่าผมจะอยากเข้าทีมไหนแต่แรกผมรู้สึกว่าถ้าทีมไหนที่ให้โอกาสกับผม ผมก็ยินดีที่จะตอบรับโอกาสนั้นกลับไป ฝากตัวด้วยครับ
ต้อนรับเข้าสู่ C2 ครับและ C2 เป็นทีมที่ 2 ที่แจกตั๋วไปสุดท้ายไปแล้วครับ
prada ครับผม
prada ครับ
ผมก็อยากมาเสริมทัพหน่อยเพราะว่าตอนนี้ทางทีมเราอาจจะยังไม่มีตัวที่แบบเมโลดี้สวยๆอะไรอย่างนี้ครับ
คือจริงๆ หนูต้องบอกก่อนว่ารอบเนี้ยหนูมีทีมในใจของหนูค่ะ คือหนูพูดได้ไหม คือจริงๆ หนู I wanna be loyal to Still Fly but หนูอยากอยู่ทีมนั้นเพื่อที่จะสานฝันต่อ แต่ว่ามันเหลือสองที่สุดท้าย หนูก็ต้องให้โอกาสตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลุยค่ะพี่
ต้อนรับสู่ PXP ครับ เราจะมาฟังการตัดสินใจเพื่อแจกตั๋วใบสุดท้ายของซิลไฟและซิลไฟคุณเลือกใคร
ก็อยากเจ็บอะครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดกระทอเด็ดเลยครับ
ผมคิดว่ารายการนี้ผมจะฟังใครนอกจากทีมนี้ ผมก็ตั้งใจอย่างนี้มาจากบ้านเหมือนกัน ก็อยากจะบอกว่าความตั้งใจของพี่กับของผมเหมือนกันครับ
ต้อนรับเข้าสู่ซิลไฟครับ แสดงความเสียใจกับคนที่ต้องกลับบ้านด้วยครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับโทษด้วยครับผม
สู้ๆครับทุกคน
อยากได้โควต้ามากกว่านี้มากๆครับแต่
จริงครับ
เสียใจจริง ๆ ครับ จริง ๆ ก็ชอบเกือบทุกคนเลยนะครับ
ก็คือ
ถึงเวลาเขาเอา
ผมเครียดนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือมันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ เป็นการมอบโอกาสให้กับน้อง ก็อยากให้ทุกคนทำตามสิ่งที่ตัวเองรักต่อไป จริงๆวันที่เข้ามาทุกคนก็ดีหมดแล้วนะครับ แต่อยากจะบอกว่า คือนี่มันเป็นเกมนะครับ มันไม่ได้กำหนดทุกอย่างของชีวิตนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ต่อให้คุณมีชื่อเสียงในรายการแค่ไหน ออกไปนั่นคือผลงานเท่านั้นครับที่จะเป็นตอบโจทย์กับคุณ
Let's go.
และนี่คือผู้ที่ผ่านเข้ารอบมาได้ 16 คนจาก 4 ทีม Trap Trap Guy GG Sprite Sugar Bubble และ Ray Beam จาก Trap Trap C2 k a g l e t MPL เซนยาและ Your World จาก C2 PXP WG Link of King Triple S และ Prada จาก PXP Stillfly Panda Boys Ice Age Flowman's the Fat Boy และ Tordet จาก Stillfly
คือรอบ This Battle
เวจีวาจา ไอ้หน้าหมีตาละละ
ก็อยากจะรู้ว่ากรรมพันธุ์ดีขนาดไหนอะสู้หนูได้หรือเปล่า
ฟันเดอร์อีออนกระจอกอีลงพุงอี